สวัสดีครับช่างแว่นครับ อยู่ หาดป่าตองครับตรงบริเวณหน้าหาดนี่นะครับ ก็ดูบรรยากาศแถวๆนี้นะครับ ตรงนี้เป็นโรงแรม Four Seasons by Sheraton นะครับ เฮ้ย Four Point นะครับ by Sheraton ก็เขาเปิดดำเนินการอยู่นะ ตรงบาร์สระน้ำเนี่ยยังมีเสียงเพลงอยู่เลยนะครับ ตรงนั้นมีนักท่องเที่ยวเป็น นักท่องเที่ยวไทยส่วนหนึ่งแล้วก็ ฝรั่งส่วนหนึ่ง น่าจะเป็น ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นผู้ประกอบการให้เช่า เซิร์ฟบอร์ดนะครับ ฝั่งนี้เป็นโรงแรมเกสแลนด์ครับ เห็นไหม น่าจะปิดนะครับ ดูสภาพภายใน ก็ปิดนะครับ ปิดนะฮะ ไม่มีรปภ.ไม่มีอะไรเลยนะครับ ฝั่งนี้ห้องอาหารของเขาเปิดอยู่นะครับ บรรยากาศวันนี้แดดดีนะครับ ถนนหน้าหาดก็ยังเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ตรงถนนทวีวงศ์เนี่ยนะฮะ ก็มาเที่ยวนี้ไม่มีสายไฟไม่มีเสาไฟฟ้าสายไฟ สายเคเบิลแล้วนะครับ ถนนทวีวงศ์ โล่งนะครับ ห้องน้ำสาธารณะครับเปิดบริการอยู่ ตรงนี้ก็เป็นหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ นี้ก็ไม่ควรเข้าไปใกล้นะครับอันตราย อันนี้ก็เป็น สายสื่อสารนะครับ การไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคสายไฟฟ้าด้วยนะฮะ เป็นไฟฟ้ามีหม้อแปลงด้วยนะ ด้านในมีหม้อแปลงด้วย เป็นที่พักหม้อแปลง มีสายไฟ แสงสว่างซึ่ง ไม่ได้ฝังดินนะครับ อันนี้เป็นสาย แบบVCT นะครับ เป็นสายลากของการไฟฟ้า ลากมาที่ ไฟแสงสว่างเนี่ยนะฮะ ตรงนี้เป็นน่าจะเป็น เตียงนวดนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวประปรายนะครับ น้อยถึงน้อยมากๆกันนะ ตรงบริเวณนี้เนี่ยมีคนให้อาหารนกด้วยนะ ซึ่งก็จะมาชุมนุมกันตรงบริเวณนี้ ดูร้านค้าแถวนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ 98% ปิดดำเนินการนะครับ ก็ยังมีบางส่วนที่ยัง เปิดอยู่บ้างนะครับ อันนี้เป็นแนวสายไฟฟ้าแรงสูงนะครับ เขาฝังไว้ตรงบริเวณใต้ดินตรงนี้ ตรงย่านนี้เมื่อก่อนก็มีพวกร้าน tailor ร้าน บาร์เบียร์ ร้านอาหารร้านสัก สลับกันไปนะครับ โอ้ตรงโน้นร้าน tailor ยังเปิดอยู่เลยนะฮะ ด้านใน โอ้โหนับถือน้ำใจจริงๆสู้จริงๆ ตรงนั้นด้านในร้านนวดยังเปิดอยู่ร้านหนึ่งอ่ะโอ้โหนับถือจริงๆ คือผมทำธุรกิจนะ คือไม่ว่าเปิดร้านเปิดอะไรนะก็เราของเราก็ไม่ใหญ่หรอกเมื่อก่อนนะครับ พอเรา เริ่มมีปัญหาหน่อยหนึ่งเรา คือไม่ใช่ว่านะฮะก็คือว่า ผมใช้อย่างนี้นะฮะหลักการคือว่าหนึ่งเดือนเป็น4 quarter ก็คือเราแบ่งเป็น4อาทิตย์นะฮะ ก็คือค่าเช่าร้านเนี่ย มันไม่ควรเกิน1อาทิตย์นะครับ หมายถึงว่าเรายอดขายรวมทั้งหมดเนี่ย กับค่าเช่าเนี่ยควรหาได้ภายใน1อาทิตย์เหลือ3อาทิตย์เราก็สามารถทำกำไรตรงนั้นได้แต่ถ้ามันเกิน บางทีมันเข้าไปถึง10วัน มันไม่ควรเปิดต่อไปนะครับธุรกิจ แถวนี้จะถ่ายรูปสวยนะครับต่อไป โรงแรมข้างในก็สวยด้วย ผมใช้หลักการอย่างนี้นะคนอื่นผมไม่รู้อะ แต่ผมถ้าอย่างนี้ไม่ได้คือ ผมปิดร้านผมปิดธุรกิจ อันนี้มีบริการห้องน้ำแต่ว่าปิด อ๋อห้องน้ำเขาบอกว่าฝั่งโน้น ร้านรวงแถวนี้ก็ปิด เกือบ 100% นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ